สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฉัตรชนก ศรีโมรา ตัวแทนนักเรียน และคณะกรรมการนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ของโรงเรียน samchukratana โภคาราม ในวันนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ทางโรงเรียน samchukratana โภคาราม ได้มีการจัดพิธีไหว้ครู ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการท่านตรัยพงษ์ เข็มเพ็ชร เป็นประธานในพิธี
ขอขอบคุณคณะครูและคณะนักเรียนที่ร่วมกันจัดกิจกรรมในวันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ลูกๆรัตนะทุกคนนั้น จะเป็นเด็กดี ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน สร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง สร้างชื่อเสียงให้กับ ครอบครัวและประเทศชาติสืบไป
และได้รับพรจากพระมงคลกิตติวิบูลย์ให้พรแก่นักเรียน
วันนี้เป็นวันไหว้ครูก็ขอถือโอกาสนี้ ได้ อำนวยอวยพร ให้นักเรียน samchukratana โภคาราม ทุกคน ที่มีจิต เลื่อมใสศรัทธาไหว้ครู ให้ประสบความสำเร็จที่ในชีวิต โดยอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยซึ่งมีพุทธานุภาพธรรมานุภาพ สังฆานุภาพเทวานุภาพ และ อานุภาพแห่งการไหว้ครู ในวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยโดยบันดาลประทานพร ให้นักเรียนโรงเรียน samchukratana โภคาราม ที่ทำการไหว้ครูปฏิบัติตามครูเชื่อฟังครูจงประสบความ เจริญความสำเร็จ ในชีวิต ขอให้ เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกท่าน ทุกคนเทอญ
ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา